ไม่ว่ามึงจะเป็นผี หรือเป็นคน วันนี้มึงก็ต้องตายอยู่ดี
อย่านะ พวกแกจะพรากร่างนี้ไปจากฉันไม่ได้ ลูกฉันอยู่ในท้องผู้หญิงคนนี้ ฉันไม่ยอมเด็ดขาด
แต่สวยๆเนี่ยหุ่นดีๆแบบนี้ จะฆ่าให้ตายเลยก็เสียดายวะ
ถ้าเสียดายนักเนี่ย น้าเทิดอยากเป็นผัวมันก่อนตายก็เชิญเลย
พวกแกสองคน มันเลวไม่เคยเปลี่ยน พวกแกเคยฆ่าฉันกับลูกแล้วครั้งหนึ่ง พวกแกจะฆ่าลูกฉันอีกไม่ได้นะ
แต่จะทำอะไรเนี่ย ก็รีบทำหน่อยนะ พิมไม่อยากเห็น อุจจาตา
ถ้าน้าเสร็จภารกิจแล้ว พิมพ์ก็ยิงมันทิ้งให้หายแค้นได้เลย เดี๋ยวกูสอยมันเรียบร้อยแล้ว พวกมึงก็สนุกต่อกูได้เลย
เทียน เทียนปืนสิเทียน เทียนปืนสิเทียน เทียน เทียนปืนสิเทียนปืนสิเทียน
ใครจะช่วยมึง มึงแหกปากไปอะ ไม่มีใครมาช่วยมึงหรอก ตามมันไปสิวะเร็ว เทียน ทางนั้น
ขืนขยับอีกก้าวเดียวนะ แกได้เป็นผีเฝ้าป่าทั้งแม่ทั้งลูกแน่ มัวรออะไรล่ะไปจับตัวมันสิ
จะตายอยู่แล้วรีบยังย่อยอีกแล้วมึงอะ
พวกคุณทำแบบนี้ทำไม
ทำไมเหรอ ก็เพราะว่าแก มันเป็นมารหัวใจของฉันไง แกกับอีนางลิตามันแย่งพี่ฉัตรไปจากฉัน แกเนี่ย มันยังท้องลูกของพี่ฉัตรเหมือนกันอีก แต่สุดท้าย แกก็ต้องตายด้วยน้ำมือของฉัน ไม่ต่างจากอีนางลิตาเลย
ตายสักกี่ครั้งก็ยังยืนยันว่าฉันรักเธอ ความรักฉันไม่มีวันเปลี่ยนไปฉันให้สัญญา จะเป็นคนนี้